กินช็อกโกแลตไหม เมื่อวานเป็นวันอีสเตอร์ จะแกะยังไงดอก ไข่ อืม Milk chocolate with caramel ช็อกโกแลตสอดไส้คาราเมล
Hang on. Bye. No, I don't wanna get up yet. Hello. Face, face. You wanna get up? He's fat. Oh my goodness, so fat.
ซองหนึ่งมีสองอันสองชิ้น
You just waking up for a little bit. Can I have some more?
ที่บ้านเลี้ยงแมวสามตัว หมาตัวหนึ่ง
Another box maybe?
หมาก็พันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ แมวก็เมนคูน แมวป่วย พาเข้าโรงพยาบาล
Did you still have here?
เอ็กซเรย์ เจออะไรตันอยู่ในไส้ไม่รู้ เลยต้องส่งตัวไปผ่าตัด โอ้โห ค่ารักษาสัตว์
It's almost landed already.
หมดไปอ่ำ สี่พัน สี่พันแปดร้อยดอลลาร์ รักษาแมว นี่อร่อย
So long for her.
ได้เวลามื้อเที่ยงแล้ว เดี๋ยวจะตำส้มตำกิน กินให้หมด Crispy Creamy Chocolate
<laughs> Tinder.
You get too excited.
อืม ป้อนอาหารแมว จะได้ให้ยา สงสาร ผ่าตัดแล้ว เขาก็ใส่ไอ้กลวยครอบหัวเนาะ ครอบหัวไว้ จะกินจะดื่มก็ลำบาก แล้วแมวเป็นแมวที่แบบเกิดมาตาไม่เห็นด้วย ปกติไม่มีกลวยครอบหัวก็เดินชนนู่นชนนี่อยู่แล้ว
Hey,
สงสาร
I'm not doing that. You're being nice to Sir Bats.
พรุ่งนี้ครบห้าวัน
I
หมอนัดให้ไปตรวจ
You be nice to my flower.
หวังว่าคงจะได้เอากลวยออกให้แมว
You be nice to
เขา ส่งกลวยมาเพราะว่ากลัวมันจะไปเลียแผล อร่อย